สวัสดีครับ วันนี้บริษัท iTransform นะครับ จะมานำเสนอระบบจัดการยาโดยใช้แสงนำทางนะครับ เป็นระบบที่ช่วยให้ผู้ใช้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและสะดวกในการหยิบยานะครับ ระบบประกอบไปด้วยแท็บเล็ตนะครับ Barcode Reader ครับ และระบบไฟนำทางครับ เราจะทำการล็อกอินก่อนนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ รายการจ่ายยาสามารถมาได้จาก สอง ช่องทางนะครับ คือ หนึ่ง เอ พี ไอ จากระบบ เอช ไอ เอส หรือระบบ อี อาร์ พี นะครับ สอง หน้าจอสร้างใบหยิบยานะครับ เมื่อเริ่มปฏิบัติงานนะครับ ให้เลือกใบ Picking List ครับ ระบบจะแสดงรายละเอียดและจำนวนยาที่ต้องหยิบนะครับ จากหน้าจอนะครับ จะมีรายการ สอง รายการนะครับ คือรายการที่ หนึ่ง หนึ่ง ชิ้น และรายการที่ สอง สอง ชิ้นครับ เมื่อเริ่มปฏิบัติการให้เลือกเริ่มรับยาครับ หน้าจอจะแสดงชื่อที่ต้องหยิบ ระบบจะแนะนำให้หยิบทีละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ จากนั้นชั้นเก็บยาจะมีไฟสัญญาณแสดงที่ตำแหน่งที่จะหยิบนะครับ เราจะทำการหยิบยานะครับ จากนั้นนะครับ พอหยิบยาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการบันทึกที่ระบบนะครับ โดยกดเครื่องหมายบวกนะครับ และกดเสร็จสิ้นครับ และจะมีรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปจะเป็นช่องที่สองนะครับ ไฟจะติดที่ช่องที่สอง และทำการหยิบยานะครับ และเราจะมาบันทึกที่ระบบนะครับ โดยกดเครื่องหมายบวก และกดเสร็จสิ้นครับ รายการต่อไปนะครับ ไฟสัญญาณนะครับ จะมีทำการกระพริบนะครับ แสดงว่าจะเป็นรายการสุดท้ายนะครับ ให้ปฏิบัติ เพื่อให้ปฏิบัติการลำดับต่อไปนะครับ คือเราจะหยิบยานะครับ และจะมาบันทึกที่ระบบนะครับ โดยกดเครื่องหมายบวกครับ และกดเสร็จสิ้นครับ ระบบจะแสดงหน้าจอเพื่อให้ผู้ผู้ใช้นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับ เมื่อทำงานเรียบร้อยแล้วให้กดเสร็จสิ้นครับ เมนูต่อไปนะครับ เราจะเติมสต็อกนะครับ ไปที่เติมสต็อกครับ จะมีให้เลือกห้องนะครับ แล้วก็เลือกหมายเลขตู้ครับ แล้วก็ยาที่เราจะเติมนะครับ เราจะเติมยาที่ช่องที่สองนะครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าชิ้นนะครับ กดเข้าไปครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ จะมีชื่อและและจำนวนบอกอยู่นะครับ แล้วก็ไฟสัญญาณจะแสดงที่ช่องนั้นด้วยนะครับ เราจะเติมสต็อกโดยการใช้ Barcode Reader นะครับ ในการเติมสต็อกครับ เราใช้ Barcode ยิงไปที่ Barcode นะครับ เราก็จะใส่ยาลงไปครับ พอใส่ยาแล้วนะครับ เราจะกลับไปดูที่ระบบครับ ระบบก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เราใส่ยาเข้าไป กลับมาดูที่ระบบครับ ระบบก็จะเพิ่มเป็นเลขสองแล้วนะครับ พอเพิ่มเสร็จแล้วเราจะกดบันทึกนะครับ ระบบก็เติมสต็อกเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สต็อกปรับเป็นเจ็ดแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบยังมีฟังก์ชันในการตรวจสอบคลัง การปรับยอด และสามารถแจ้งเตือนกรณีมีรายการยาที่ปฏิบัติงานน้อยกว่าจำนวนยาที่กำหนดนะครับ วันนี้นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ